เอาละค่ะ เราได้เรียนเกี่ยวกับ entropy มาบ้างแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทปต่อเนื่องจากเทปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเป็นตอนที่ 2 เกี่ยวกับ entropy เองนะคะ เรามาดูกันว่าเจ้า entropy หรือ delta H ที่เราเรียนนะคะ การเปลี่ยนแปลง entropy delta H ถ้าเราดู delta H ที่สภาวะมาตรฐาน คำว่ามาตรฐานหมายถึงอะไร เราเคยได้ยินSTP ไหม Standard Temperature and Pressure ทีนี้เราลองมาดูสภาวะมาตรฐานของสารประกอบนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สารประกอบในสถานะแก๊สนะคะ แก๊สใดๆ สภาวะมาตรฐานต้องที่ความดัน 1 บรรยากาศ ของเหลวนะคะ ก็จะเป็นของเหลวบริสุทธิ์ ของแข็งก็จะเป็นของแข็งบริสุทธิ์นะคะ สารละลายก็ต้องความเข้มข้น 1 โมลาร์นี้ถือว่าเป็นสภาวะมาตรฐานนะคะ แล้วในกรณีของธาตุล่ะคะสภาวะมาตรฐานของธาตุคืออะไร สภาวะมาตรฐานของธาตุนะคะ ก็จะอยู่ในรูปที่เสถียรที่สุดของธาตุนั้นๆ ซึ่งก็จะเกิดขึ้นที่ความดัน 1 บรรยากาศและ 25 องศาเซลเซียสนะคะ นี่ก็คือสภาวะที่เลยนะ STP เนาะ ดังนั้นสภาวะมาตรฐานของออกซิเจนก็คือแก๊สออกซิเจนก็จะเป็น O2 นะ ที่ความดัน 1 atm สภาวะมาตรฐานของโซเดียม โซเดียมคือธาตุนะคะ เป็นของแข็งที่ความดัน 1 atm ปรอทคือของเหลวที่ความดัน 1 atm ทั้งหมดนี้คือธาตุที่สภาวะมาตรฐานนั่นเองค่ะ จากที่เราเรียนมาเกี่ยวกับ Delta H นะคะ เราลองมาดูกันว่าในบางปฏิกิริยายกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงกาไฟต์นะคะ ไปเป็นคาร์บอนนะคะ เราไม่สามารถที่จะวัดความร้อนของปฏิกิริยาหรือวัดความร้อนจากการทดลองได้ ดังนั้นก็จะมีกฎกฎหนึ่งที่จะช่วยทำให้เราหาการเปลี่ยนแปลง entropy หรือ Delta H ได้ นั่นก็คือกฎของ Hess นั่นเองนะคะ กฎของ Hess พูดถึงอะไรนะคะ พูดถึงการรวมพลังงานของ Hess นั่นเอง โดยใจความหลักๆนั้นนะคะ ก็พูดถึงการเปลี่ยนแปลงหนึ่งๆของพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นการรับเข้ามาหรือการคายออกไปของระบบก็ตาม โดยที่นะคะ มีค่าคงที่ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเกิดถึงเส้นทางใดก็ตาม นั่นหมายความว่า ไม่สนใจเส้นทางในการเกิดของปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะทีนี้อย่าลืมนะว่า entropy คือฟังก์ชันสถานะนะคะเป็นฟังก์ชันสถานะด้วยเช่นกันดังนั้นสิ่งที่ entropy หรือการเปลี่ยนแปลง entropy นั้นเราจะพิจารณาระหว่างสภาวะเริ่มต้นและสภาวะสุดท้ายนะคะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกฎของ Hess กันนะคะในรายละเอียดกฎของ Hess นั้นนะคะเราบอกว่าการเปลี่ยนแปลง entropy ของปฏิกิริยารวมจะเท่ากับผลรวมของการเปลี่ยนแปลง entropy ปฏิกิริยาย่อยๆ จากความหมายตรงนี้หมายถึงอะไรนะคะก็หมายความว่านะยกตัวอย่างเช่นปฏิกิริยาที่ A ไปเป็น B นะ A ไปเป็น B อาจจะเกิด1ขั้นหรืออาจจะเกิด2ขั้นถ้า A ไปเป็น B เกิด1ขั้นก็จะมีค่าเท่ากับ delta H 1ถ้า A ไปเป็น B เกิด2ขั้นคือ A ไปเป็น M ก่อนแล้ว M มาเป็น B ก็แสดงว่าเกิด2ขั้นเกิด2ขั้นมี delta H 2อันเพราะเป็น delta H ของปฏิกิริยาย่อยๆนะคะจากนั้นถ้าเราพิจารณาระหว่างอันที่1และอันที่2เมื่อเราเอามาเขียนเป็นแผนภาพนะคุณก็จะเห็นว่า delta H 1ก็มีค่าเท่ากับการเอา delta H 2และ delta H 3รวมกันนั่นเองเพราะเราสนใจอะไรคะเราสนใจสภาวะสุดท้ายและสภาวะเริ่มต้นนั่นเองโอเคนะคะเริ่มเข้าใจมากขึ้นเล็กน้อยแล้วนะคะทีนี้เราลองมาดูนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มความเข้าใจมากขึ้นก็จะมีตัวอย่างในการที่เราจะพิจารณาให้ดูนะคะยกตัวอย่างเช่นนะกราไฟต์เปลี่ยนไปเป็นไดมอนด์หรือเปลี่ยนไปเป็นเพชรนั่นเองถ้าต้องการทราบว่าการเปลี่ยนแปลง entropy มาตรฐานของปฏิกิริยานี้มีค่าเท่ากับเท่าใดนะคะเราก็พบว่าเขามีปฏิกิริยาย่อยนะคะมาให้2ปฏิกิริยาปฏิกิริยาที่1กราไฟต์ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะคะมีการคายความร้อนออกมาให้กับสิ่งแวดล้อมอยู่ที่ 393.5 กิโลจูลนะคะในขณะที่ไดมอนด์ทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนจะได้คาร์บอนไดออกไซด์นะคะแล้วก็คายความร้อนออกมาที่ 395.4 กิโลจูล จากตรงนี้เราสังเกตเห็นอะไรบางอย่างไหมคะว่าปฏิกิริยาที่1มีสารตั้งต้นเหมือนปฏิกิริยารวม ในขณะที่ปฏิกิริยาที่2สารตั้งต้นคือผลิตภัณฑ์ของปฏิกิริยารวม ความหมายก็คือเราจะต้องมีการกลับสมการที่2ค่ะ นะคะกับสมการที่2เพื่อให้ไดมอนด์หรือเพชรอยู่ทางขวามือนะคะทำการกลับสมการหมายความว่า delta H จะมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องหมายเท่านั้นแต่ค่ายังคงเดิมถูกไหมมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องหมายเท่านั้นแต่ค่ายังคงเดิมสิ่งที่ได้เราจะได้เป็นสมการที่3ออกมา เมื่อเราได้สมการที่3แล้วเราลองพิจารณาซิว่าสมการที่1และสมการที่3 มีจำนวนโมลของสารเหมือนกันหรือยังเราจะเห็นว่ามีคาร์บอนไดออกไซด์1โมลนะคะที่จะต้องใช้ในสมการที่3และผลิตได้1โมลในสมการที่1นั่นหมายความว่าจำนวนโมลคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากันนะคะเท่ากันแล้วจากนั้นทำอย่างไรนะคะเมื่อมันเท่ากันแล้วเราลองนำเอาสมการที่1และสมการที่3มารวมกันนะคะลองเอา2สมการนี้มารวมกัน เมื่อนำเอาสมการที่1และสมการที่3มารวมกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคาร์บอนไดออกไซด์มีเหมือนกันออกซิเจนมีเหมือนกันนะคะทำให้คุณสามารถตัดสาร2อันนี้ออกได้ เสร็จแล้วคุณเขียนเฉพาะสิ่งที่เหลืออยู่ในปฏิกิริยาก็จะได้ปฏิกิริยารวมเป็นแบบนี้ ในเมื่อปฏิกิริยารวมเป็นแบบนี้ดังนั้นเดลต้า H ของปฏิกิริยาก็คือการนำเอาเดลต้า H1 บวกกับเดลต้า H3 ได้เลย นะคะเดลต้า H1 บวกกับเดลต้า H3 บวกกับเดลต้า H3 ครูย้ำ2รอบถูกไหมคะ นะคะพอคุณเอามันมาบวกกันคุณก็จะได้เดลต้า H ของปฏิกิริยาเป็น 1.9 กิโลจูลนั่นเอง เพื่อความเข้าใจมากขึ้นลองดูอันดูนะคะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นภายในแบตเตอรี่นะมีปฏิกิริยาดังแสดงนี้นะคะแล้วมีปฏิกิริยาย่อยๆให้คือปฏิกิริยาที่1และปฏิกิริยาที่2นะคะ ล่ะค่ะทีนี้เราทำยังไงต่อเราลองมาสังเกตซิว่าปฏิกิริยาที่1และปฏิกิริยาที่2มีความสัมพันธ์กันอย่างไรคะ ใช่ค่ะปฏิกิริยาที่2ผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นสารตั้งต้นในปฏิกิริยารวม คล้ายๆกับที่เราเพิ่งทำไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ ล่ะค่ะเราทำยังไงคะกับสมการที่2ค่ะ นะคะกับสมการที่2เพื่อให้กรดซัลฟูริกได้อยู่ทางซ้ายมือเมื่อเรากลับสมการที่2ความหมายก็คือเดลต้า H มาตรฐานของปฏิกิริยาที่2จะต้องถูกเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นบวกใช่ไหมคะในเมื่อเรากลับสมการเครื่องหมายของเดลต้า H จะเปลี่ยนนะคะจากลบเป็นบวก พอเรากลับสมการเรียบร้อยแล้วลองเช็คจำนวนโมลค่ะ สิ่งที่เราพบก็คือว่านะคะเราต้องการกี่โมลคะกรดซัลฟูริก2โมลถูกไหมแต่ในสมการที่3ที่เรากลับมาได้ มีกรดซัลฟูริกเท่าไหร่คะ1โมลใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น1โมลมีเดลต้า H 113 ถ้า2โมลก็จะต้องทำให้เดลต้า H มีค่าเป็น2เท่านะคะ ก็กลายเป็น226กิโลจูลจากตรงนี้นะคะ เราทำยังไง นะเราก็มาจัดการเขียนสมการรวมเลยค่ะเอาสมการที่1และสมการที่3รวมกันเมื่อคุณเอา2สมการรวมกันสิ่งที่เห็นนะคะเราก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ delta H ของปฏิกิริยาก็นำเอา delta H ของปฏิกิริยาที่1บวกกับ delta H ของปฏิกิริยาที่2เพราะฉะนั้นผลรวมที่ได้ก็ได้ออกมาเป็นลบ549กิโลจูลนะคะ delta H ของปฏิกิริยานี้คือลบ549กิโลจูลแสดงว่าพลังงานความร้อนหรือพลังงานหรือ enthalpy ของปฏิกิริยา เป็นประเภทคายความร้อนที่มีค่าพลังงานคือ549กิโลจูลค่ะ เอาละค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเพื่อตอกย้ำความเข้าใจนะคะ จากโจทย์นะเราลองมาพิจารณาดูนะคะ มีสมการย่อยๆทั้งหมด3สมการ แล้วให้เราหาสมการรวมอันใหญ่นี้ สิ่งที่ทำก็คือพิจารณาทีละสมการ จะเห็นว่าสมการที่1นะคะ สมการที่1สารอยู่ทางด้านนี้ แต่เป็นสารตั้งต้นในปฏิกิริยารวมนอกจากนั้นเราต้องการ3โมลในขณะที่ตัวนี้มี2โมล เราเลยจะต้องคูณด้วย3หารด้วย2เริ่มยากเล็กน้อยนะมีความยากเล็กน้อยตั้งสติดีๆ สมการที่2นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไหม ไม่มีนะคะ แต่ว่าอะไรคะ ต้องหารด้วย2 เพราะว่าสิ่งที่ต้องการก็คือ2 เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือ2นะคะ จากนั้นสมการที่3ค่ะต้องกลับค่ะ กลับยังไงเอ่ย กลับข้างค่ะ เพื่อให้ตัดกับ 3NO ในสมการที่1ให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจากนี้นะคะ ก็เลยสามารถที่จะหา เดลต้า H ของปฏิกิริยาได้ดังนี้นะคะ ไม่ยากนะคะ อันนี้ เริ่มจะมีความซับซ้อนขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ในตัวอย่างนี้ฝึกทำแบบฝึกหัดค่ะ จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นค่ะ